ลาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับช่อง Changgrean channel นะ วันนี้เราจะมาวาดช้างกันครับ ตัวเล็กวาดงวง ต่อมาแล้วก็วาดงาใช่ไหมงวงก็ต้องมีงา มีหูมีตาหางยาว นี่ตามาละ ตามาเสร็จปุ๊บก็หู แต่เราไม่วาดหัวก่อนนะวาดหูก่อนนี่หัวหัวจะมีหยักๆนะแล้วก็หูอีกอันหนึ่งอืม แล้วก็ต่อมาก็วาดตัววันนี้จะวาดช้างแบบตัวผอมนะ ทำให้มาดูตัวเล็กนิดนึงขาก็บวมๆเหมือนช้างเลย อืม ก็ช้างอะก็ให้เหมือนตัวอะไร แล้วก็วาดขอบหัววาดคางอะไรให้เสร็จก่อน โอเคเสร็จปุ๊บก็วาดนิ้วเท้าไป เล็บเท้าอะไรก็วาดกันไป ต่อมาก็วาดหาง นี่หางก็หางม้าเลย นี่ให้สวยงาม ต่อมาลงสี แต่อย่าเพิ่งลืมไปมีงานข้างหนึ่ง แล้วก็วาดเงาตกแต่งให้สวยงาม ต่อมาลงสีเทา สีเทาเทาเทาโอ้ยเข้มเป็นนิดนึง เอ้ยไม่ใช่มีจุดนี้ แล้วก็เข้มไปนิดนึงหน่อย แล้วก็ลืมวาดหูในหูอีก โอเค ต่อมาลงสีนะครับ เป็นสีชมพูอ่อนไป จึงจึงยังไงก็ง่ายได้ โอเค แล้วก็เอาให้สีตัวนี้มันอ่อนขึ้น โอเคก็ได้แล้ว